สวัสดีครับผมเจ๋งชิกกาปิ้วนะครับวันนี้เรามาที่งานไหมจังหวัดขอนแก่นไปดูข้างงานเห็นว่างานใหญ่มากงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดขอนแก่นนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในงานเลยครับว่าจะเป็นไงกันบ้างไป ก่อนอื่นเลยคือแวะร้านเสื้อแมวครับ
อันนั้นใส่ไม่ได้อะ
เราไปซื้อแมวแมวเรามีสองตัว วันนั้นซื้อมาแล้วแต่ใส่ไม่ได้ ตอนนี้เราจะทำ อาหารจิ๋วนะครับ เราจะทำข้าวผัดไข่จิ๋วนะครับ นี่คือจุดจุดจุดลงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเราจุดไฟแล้ว อ่าน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
น้ำมันนั่นนี่
ใส่น้ำมันนะครับทุกคน เนาะเราไม่มีอะไรนะจุดอ๋ออยู่นี่
เอาให้หมด
โทษที
<laughs>
ไม่มีกระเทียมอ๋อ เราใส่น้ำมันเยอะเกินนะ ใส่ร้อนแล้ว ต่อไปเราต้องใส่กระเทียม เนี่ย เราต้องคั่วกระเทียมให้แห้งก่อนนะ กระเทียมเสร็จ พอทำข้าวผัดไข่เราเราเอาไข่ลงก่อน อุ้ย
อืม
โอ้ เพื่อน โอ้โหเละมาก ใส่หมู ทุกคนแบบ รู้สึกลำบากมาก นี่ตอนนี้ใส่หมูแล้ว มันจะสุกไหมเนี่ย
เออมันจะสุกไหม น่ารักอ่ะ เขาบอกว่าเล่นเสร็จตอนดับ
เป็นขั้นปรุงแล้วทุกคนน้ำมันหอย นี่ จะเป็นซอส เฮ้ยอะไรวะ อันนี้ซอสภูเขาทอง อร่อย
มั้ง สุกยัง
ถูกแล้ว
ขอดูอาหารหน่อยค่ะเชฟ
นี่บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน
ว้าว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสิร์ฟครับเสิร์ฟ เสร็จแล้วครับข้าวผัดไข่ดูเราจะชิม ร้อน
รสชาติเป็นไง
ๆอือหือรสชาติ อธิบายไม่ถูก <laughs> พอแล้ว โอ้ของเยอะนะครับทั้งของกินแล้วก็เสื้อผ้า มีทุกอย่าง ตอนนี้คนอย่างเยอะ
ของอะไร
กำลังเดินหาของกินแต่ไม่รู้จะกินอะไรของเยอะมาก ดู ปลาหมึก ปลาหมึกทุกงานนะฮะทุกคน ก็จีก่อนนะหิว หิวหิวหิวตอนนี้มันใหญ่ใหญ่มากนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเดินซอยไหนเดี๋ยวหาเดินไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย พอจัดงานแล้วไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหน ไปทางไหนอ่ะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อ่ะเลี้ยวซ้ายคือทางไหนวะ ทุกคนเมื่อกี้มั่วนะครับจะเดินออกจากงานเฉยอ๋อ ยังไม่เข้างานแล้วจะเดินออกจากงานแล้ว <laughs> ลง <laughs> เดินออกจากงานเฉยเอาถึงงานบ่มีหมองขายแนวขายเราเออ ยังไม่เข้างานเลยเพิ่งเข้ามาได้ปุ๊บแล้วก็เดินออกแล้วลงทาง <laughs> เออนี่สัตว์เลี้ยงเสร็จขึ้นไปแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวามั่วนี่มั่วนะทุกคนมั่ว โกลเด้นเฮ้ยอันนี้กระต่าย เฮ้ยดูโกลเด้น อยากไปอยู่ด้วยไหมอยากอยู่บ้านเฮ้ยใส่เธอดูใส่ ใส่ไปลิง เอาตัวนั้นหลับปุ๋ยเลยอ่ะใส่ไปลิง
เหมือนเหมือนได้สิ่งเลย
เฮ้ยโอ้กัดขายของ ตัวตัวนี้อยากไปด้วยอ่ะตัวนี้อยากไปด้วยอ่ะ เอาสักตัวไหม ตัวนี้หลับหลับแสบเลย อ๋อสองตัวนี้หลับ อันนี้เช้านวลเลย
ตอนนั้นอ้อนสุดละสุด อันนี้สีนี้
ตอนนี้เราแวะมาเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ครับกลับจะซื้อเคส iPad แมวที่บ้านข่วนเละหมดแล้ว ตอนนั้นกำลังเปลี่ยนฟิล์มอยู่
ไปที่ฝนเล็บ
เป็นที่ฝนเล็บของแมวแล้ว เมื่อกี้เราได้เปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ตอนนี้เพิ่งเดินได้เพิ่งก็เข้าร้านเสื้อผ้าครับ
ไม่ อ๋อมันเป็น อันนี้เสื้อของ
มีแต่เสื้อตัวสวยๆทุกคน
ยาวได้
ออกจากร้านเสื้อเข้าร้านกางเกงต่อ กางเกงยีนขอไปเลือกก่อนนะทุกคน ตอนนี้จะเป็นร้านนก <laughs> พูดนกแต่มาเจอกระต่ายอีกแล้ว มีทั้งนกทั้งกระต่าย แล้วงานไหมมีสิบสองวันนะครับทุกคนสิบสองวันเต็มๆจุกๆมากันได้ ที่ขอนแก่นอยู่ตรงบสเก่าโรงเรียนสนามบินโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีของกินให้มากมายให้เลือกเยอะ ทั้งร้านรองเท้ามีทุกอย่างของถูก
แค่ชอบสิ
เข้าร้านเสื้อผ้าอีกแล้ว
โอ้เก่งไปได้แล้วอ่ะ
โอ้คน ร้านเสื้อผ้าจะไม่ผ่านสายตาเขานะครับทุกคน มีสิบร้านแวะไปแล้วสิบสามร้าน เดี๋ยวเราจะมากินช็อกโกแลตดูไบดูนะครับ ตอนนี้เรามาอีกฝั่งแล้วนะทุกคนแต่คนละฝั่งคนแน่นมากกว่าจะผ่านมา ตอนนี้กำลังเดินไปเรื่อยๆไม่รู้จะเดินไปไหนครับเดินไปไม่มีจุดหมาย คือมีหมดเลยนะงานนี้ เสื้อผ้าของเล่นของกินของใช้ เด็กเล็ก น่าจะมีพวกเครื่องเล่นให้เล่นด้วยนะผมว่า งานที่ใหญ่มากๆของขอนแก่น เรามาดูเคส iPad ร้านนี้นะร้านเมื่อกี้เราไม่ได้ไม่ได้ร้านที่ชอบ
ก่อนได้นะครับหกสิบบาทสองชิ้นร้อยครับเป็นรุ่นอะไรดีการ์ตูนหกสิบเองครับเป็นรุ่นอะไร
เอ้ยร้านเคส iPad ตอนนี้แวะร้านเสื้อผ้าเด็กนะครับ ดูให้หลาน เสื้อผ้าเด็กก็เยอะไม่ได้ตัวสวยๆด้วย ดูดิจะได้ไหม
ไหนดิ
ตัวไหนสวย เขาว่าสีน้ำเงินนี่สวยกระเป๋าน้ำเงิน
รอน้ำเงินแต่เสื้อมันอันนี้สวยสุด
เออใช่ชอบเสื้อตัวนี้บอกเขาเปลี่ยนกระเป๋าได้ไหม
แต่กระเป๋าเก็บเอง
<laughs> เปลี่ยนกระเป๋าได้สวยไหมทุกคน อ่าแล้วก็ได้เสื้อให้หลานแล้วนะตัวตัวไหน ตัวตัวนี้แต่ขอเปลี่ยนกระเป๋าเป็นสีน้ำเงิน
เปลี่ยนกระเป๋า แต่กระเป๋าเป็นตอนนี้
สวย ให้หลานมาน่าจะชอบมั้ง
เนี่ยปะ
เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นแบบเชิ้ต เขาชอบเสื้อยืดมากกว่าสวยกว่า ใช่ไหม
มันดูแบบน่ารัก
อันนี้ไดโนเสาร์หรืออย่างไรหรืออีแข
อันนู้นนี้ดูแบบ อีกแบบนึง
นี่เสื้อกันหนาวน้องหนาวปะ
เอาเสื้อกันหนาวให้หลาน
ไม่เสื้อใส่เล่นนี่แหละ โอ้ทุกคนมีหลากหลายมาก สิบสองวันนะครับมากันได้ งานไหมขอนแก่น ยังเลือกอยู่เข้าร้านเสื้อผ้าเพิ่งออกเพิ่งออกจากร้านเสื้อผ้าเด็กได้ ตอนนี้เดินดูอยู่แต่ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวขากลับต้องซื้อ เผื่อเจออีกร้านใหม่เฮ้ย นี่พวกเจลลี่เจลลี่
ลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบ
โอ้มีหลายร้านมาก เราจะกินอะไรดีเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรเลย อันนี้จะเป็นเข้าสู่โซนของใครมีลูกๆพาลูกๆมาได้นะ ของเล่นเยอะมาก ทั้งของเล่นแล้วก็กิจกรรมให้เด็กๆปลาโป่งในมีทุกงานแล้วก็เยอะหลายร้าน อันนี้ให้อาหารหมูหมูแคะ อะไรเด้อก็มี ตอนนี้เรายืนกินอ่ะไส้กรอกก่อน ในตำนานเดี๋ยวค่อยเดินหิว ของเล่นเยอะมากแล้วก็คนเยอะมาก ตอนนี้เราจะออกจากโซนของเล่นก่อนนะปวดหัวแล้วเสียงอะไรไม่รู้ฟิวแววฟิวแววแวว เราจะไปหาของกินแล้วคราวนี้ เมื่อกี้เข้ามาดูว่ามีอะไรเล่นไหมแต่คนเยอะเกินเลยไม่เล่น ไปโซนต่อไป
ของหมึกของไข่หมึก
เอาไหมไข่หมึกไหมเอาเอาแบบไหนเราจะซื้อไข่หมึก เอาถ้วยหนึ่งครับ เอาถ้วยไหนเลือกเลย ราดเลยราดเลยนะครับ แล้วเราจะกินไข่หมึกแล้วฮะ ตอนนี้เราก็อยู่อีกซอย เดินไปเรื่อยๆหาของกินไปเรื่อยๆตอนนี้ได้ไข่หมึกมาแล้วแต่ไม่รู้จะกินอะไรอีกถ้าหาเสื้อผ้าด้วย หาเสื้อผ้าเยอะมาก เขากินรองเท้าแรงมากเลยรองเท้าใหม่กินรองเท้าใหม่ ข้างในข้างในจะเป็นเรือนไทยมีเรือนไทยด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาโซนบ้านเรือนไทยนะ ตรงนี้ตรงนั้นน่ะตรงนั้นจะเป็นเวทีหมอลำตอนนี้จะเป็นโซนเรือนไทย หมอลำวันไหนอะ เรามีหมอลำมีสิบกว่าวันไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เข้ามาในโซนเรือนไทย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ
สิบบาทค่ะไดโนเสาร์ขี่จ้า ไดโนเสาร์ขี่
รูปไดโนเสาร์
รับลูกชิ้นไหมครับลูกชิ้น รับลูกชิ้นไปครับไม้ละห้าบาทครับไม่มีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูครับพี่รับไหมครับพี่ไม้ละ
ไปดูโอ้โห เฮ้ยอันนี้ เขาจะ บ้านเรือนไทยในนี้จะเป็นแต่ละอำเภอนะ
จริงเหรอ
เราหาบ้านเราของบ้านเราอำเภอน้ำพอง อันนี้เงินฮักคนสองห้องบ้านอำเภอสองห้องหนองสองห้องไม่นอก ใช่นี่ไงหนองสองห้องนี่ใช่ไหมพูดถูก อันนี้เป็นบรรยากาศในโซนบ้านเรือนไทยนะครับ
นะครับ
นี่อันนี้อำเภอหนองนาคำของขอนแก่นนะทุกคน ไม่ถูก ตอนนี้เราอยู่นี่ไงหนองเรือแล้ว นี่ไก่ย่างหนองเรือ จะไปไหนต่อ นี่เดินเลี้ยวขวาข้างใน นี่ก็อยู่ในบรรยากาศข้างในบรรยากาศแบบ มันแบบตามหมู่บ้านเลยขายของขายไก่ย่าง ตรงนี้คนถ่ายรูปคนถ่ายรูปเต็มเลย
ค่ะจริง
ตอนนี้เราออกจากโซนเฮือนไทยเฮือนไทย ไปเดินต่อ
เงินไทย
เฮือนไทย ไปเดินต่อครับไปดูต่อไป ได้ขนมกัน มีใครเคยกินบ้างครับขนมโบโบลักที่ดับ เดินนะครับ ตอนนี้ตุ๊กตาหมูเด้งด้วย ใครไม่แข็งแรงเดินไม่ได้เด้อปวดขาครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านกางเกงนะ แล้วเราได้ไปหนึ่งตัว ตัวละร้อยเอง ลองลองกางเกง <laughs> ตอนนี้เราพักนะครับปวดขาแล้วเดินหลายซอยพักกิน
เดินหลายซอย
เดินหลายซอย
เออก็ถูก
ก็ถูกแล้ว พักกินอะไรนะไข่หมึก รสชาติเป็นไง
ไม่ออก
ก็อร่อยอยู่ใช้ได้ แต่ยังไม่ได้ของกินเลย ไว้เดินต่อเจอกัน ตอนนี้เราอยู่อีกตรงนะครับตรงนี้เราอยู่ข้างเวทีเลย ไม่รู้ว่าหมอลำมีใครบ้างต้องไปดูเอานะครับ คนเยอะตอนนี้กำลังเดิน มีหลายแผนกมีหลายอย่าง ตรงนี้โล่งมากตรงนี้เริ่มเย็นแล้วเมื่อกี้คนร้อนเอ้ยเมื่อกี้ร้อนคนเยอะ อันนี้จะเป็นจับฉลากกาชาดนะครับทุกคนทั้งตักไข่แล้วจับฉลากกาชาด ลุ้นบ้านลุ้นรถ ใบละร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะโอนหรือว่า
เราเลขไหนดี ตอนนี้เราอยู่ในกระ สลัก กาชาตินะครับ อันนี้ตักไข่ อันนี้จะลุ้นรถ ลุ้นบ้านลุ้นรถกันละล้านสองเราซื้อมาสองใบดูเราจะดวงดีไหม และเราจะไปตักไข่กัน วันนี้จะได้อะไรเราดู นี่เราจะเอามอไซค์
อ่ะลูกลองได้
ตักห้าใบนะครับทุกคน
ประหันน้องประหันน้องได้ยกลองไปเลยไหม เอาเรียนเชิญเลยค่ะขอเพลงไปแล้วกันนะ
เราตักมาห้าใบดูจะได้อะไร รอบที่แล้วได้ขนมปังแล้วก็แป้งนะ ดูรอบนี้จะได้แฟบ <laughs> ได้อีหลีจ้ะล่ะ มันเหมือนกันนั่นแหละ
ยังค่ะมอบรางวัลค่ะรางวัลค่ะ
สรุปได้เป็น มาม่าแล้วก็สไลด์แล้วก็
เตารีดค่ะนายนิพนธ์พงษ์มาศค่ะกราบเรียนเชิญผู้มอบ
สำลี ขายยังไงครับ
สามห้าสามขวดร้อยจ้ะ
ไปเราจะเอาปลาหมึก เอาปลาหมึกครับปลาหมึกต่อ เลือกได้เลย ปลาหมึกร้อนๆ ไป เมื่อกี้ได้นมได้ปลาหมึก รอปลาหมึกนานเขาเพิ่งย่างร้อนๆ เราไปหาของกินต่อครับ ของกินเยอะแยะครับเลือกไม่ถูกเลย กินโดนัทไหม
กินโดนัทเราก็อิ่มเลยอ่ะ
ไม่ได้ให้กินตอนนี้ ก็เมา อันนี้อร่อย อันนี้เป็นกะละแมเจ้าดังนะครับใน TikTok
ลูกอะไรคะ
อะไรอันนี้เป็นซี่โครงเหรอ
นี่จะเป็นซี่โครงลูกนี่จะขีดละสี่สิบ กระดูกอ่อนขีดละห้าสิบแต่มันเน้นของกิน
นะครับวันนี้เราก็จบกับคลิป งานไหม เหนื่อย ออกมา กว่าจะออกมาได้ดูของที่ได้ดูกันได้ <laughs> กว่าจะออกมาได้ของใหญ่เยอะ ทั้งเสื้อผ้าของกิน แล้วก็ เสื้อผ้าอะไรวะเออนั่นแหละ เหนื่อยมากครับแค่นี้วันนี้จบคลิปบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า